นี่ครับ นี่คือ จะไปไหน อยากให้มาดูครับ บัตรฮาดี้สอง นี่ครับ อยากให้ท่านดู บัตรฮาดี้สองครับ มาเลย นี่ครับ บัตรอาร์ดี้สอง มันอยากไปเที่ยวด้วย มาดูครับ อืม ลงมาเลย นี่ครับ จะตายด้านหน้ามันไม่ให้ถ่ายครับ มาดูครับ